พอระหว่างคุยเนี่ยเขาจะขอโทษผมว่าเขาไม่น่าทำอย่างนี้เลย แล้วเขาก็หลบปุ๊บคนที่เข้ามาสวมยิงหน้าอก
ยิงลอดตะข่ายมา
นัดแรกมันมันไม่รอดอะถึงได้รอดถึงวันนี้
ถูกไหมครับพี่คือคือก็คือทะลุตะข่ายมา
ไม่ทะลุฮะนัดแรกมันติดอยู่ตรงตะข่าย
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
เล็กเสาวภาคเจ้าพ่อขาสั้นอดีตยกพวกชนนักเรียนช่างไม่สนสถาบันเล็กหรือใหญ่สาดกระสุนใส่กันจนคู่อริดับ
เขาก็ตึ้งตึ้งเราก็กระโจนเข้าไปใส่ตึ้งตึ้งแล้วผมก็รู้สึกว่าจะทรุด
อืม
ร่วงกันทรุดเข่าทรุดเลย
ครับ
แต่ก็หล่นอยู่ตรงนั้น
ครับ
แล้วก็ผมก็ตาลายๆเหมือนกันนะก็หัวทิ่มเหมือนกันแล้วก็ไปเจออีกทีก็ลงมาไปนอนคาเพื่อรอผ่าตัดเสียงข้างๆผมหันไปดูทีก็ยิงไปใหญ่เพราะคนที่ผมยิงไปเนี่ยมันหัวมันหายไปครึ่ง
ความใจร้อนของเขาชักปืนยิงอดีตภรรยาความผิดที่เขาทำเหมือนสาปชีวิตให้พบเจอแต่ความเจ็บปวด
ผมจำได้ตอนนั้นผมเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดด้วย
ครับพี่
แต่นี่แอบไปเหมือนกับรีบไปรีบกลับประมาณใช้เวลาไปเจอแล้วก็บอกแล้วก็กลับเลยมันไม่เคยเจอด้วย
ครับพี่ ครับ
ไม่เคยเห็นว่าสภาพในการที่กิริยาเขาที่เป็นเป็นอย่างนั้น
ครับก็เลย
ครับมันมันงง
เกิดเหตุ
งง
ก็เลยทำให้เกิดเหตุ
ครับ
ในขณะที่เขารับโทษต้องเผชิญกับโรคร้ายที่เกือบจะทำให้เขาต้องจบชีวิตเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงไปรับฟังพร้อมๆกัน
กราบสวัสดีพี่เล็กเสาวภาคครับ
ดีครับ
ต้องบอกว่าเป็น the legend ของจริงเลยนะครับ ถ้าวัยรุ่นยุคนี้น่าจะ
ไม่ทัน
ไม่ทันนะไม่ทันนะผมก็จะบอกย่อๆก่อนที่จะจะเล่าประวัติเขานะก็เป็นตอนสมัยเรียนถ้าย้อนไป
เกือบห้าสิบปีครับ
เกือบห้าสิบปีนะพี่ถ้าใครเคยได้ยินฉายาเจ้าพ่อขาสั้นคนคนนี้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นได้อยู่กับความเป็นอิทธิพลสุดท้ายแล้วนะเป็นคดีดังมากนะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แต่ตอนนี้พี่เล็กเสาวภาคนี่คือว่าช่วยเหลือพวกพี่เพื่อนพี่น้องชาวเรือนจำในการที่ไปบริจาคไปบรรยายเนี่ยพี่
จะบรรยายให้น้องๆก็สิบ
ที่ทำอย่างนี้มามา มานานยังพี่
สิบปีได้ตั้งแต่ออกจากเรือนจำมาครับ
และเห็นบอกว่าในการที่ไปช่วยเหลือเนี่ยคือไม่ได้เอามาจากใครเลยจากตัวเองล้วนๆ
เอ่อไม่มีกองทุนแล้วก็ไม่ได้ขอรับบริจาคหรือว่าอะไรทั้งสิ้นใช้ส่วนตัวเพราะว่ามันได้ความรู้สึกกว่า
ครับ
เราอยากทำด้วยใจเราไม่ได้ที่จะต้องไปหวังให้ใครต้องมาดูแลหรือว่าไปให้คนอื่นลำบาก
แล้วปัจจุบันพี่เล็กอายุเท่าไหร่ครับพี่
เอ่อหกสิบหก
ซึ่งพี่ดูแลตัวเองดีมาก
คือก็ปล่อยธรรมชาตินะครับ
ครับ
อย่างเราเพียงแต่ว่าจิตใจเราไม่ไปโกรธเคืองใครรังเกียจใครหรืออะไรปล่อยสบาย
เอาเป็นว่าเข้าเรื่องเลยดีกว่าพี่เล็กพี่เล็กเป็นคนเกิดฝั่งธนร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ๆไม่ครับพี่เกิด
เป็นคนที่ไหนพี่
นครศรีธรรมราชแต่มาอยู่ กรุงเทพตั้งแต่อายุประมาณตั้งแปดขวบก็อยู่กรุงเทพประมาณเกือบหกสิบปีอยู่ฝั่งธนหกสิบปี
ครับผมนครศรีธรรมราชนี่คือเป็นเป็นบ้านของคุณพ่อคุณแม่
ร่วมหกสิบ บ้านพี่ย้ายมาเลยนะเพราะว่ามาเรียนหนังสือที่นี่พ่อแม่ก็ย้ายทั้งครอบครัวมาเราไม่ได้มาเรียนหนังสือ
ครับ
คือเราย้ายบ้านมาเลย ย้ายครอบครัวมาเลย
อืม แต่ต้นกำหนดคือเป็นคนนครศรีธรรมราชของพ่อพ่อกับแม่
เกิด ครับแม่พัทลุงครับพ่อนครแต่เกิดอะที่นั่นแต่โตที่นี่
อืม ครับแต่เพราะอะไรอะพี่ถึงต้องย้ายมาใช้ชีวิตที่กรุงเทพ
เท่าที่ทราบจากพี่สาวหรือว่าพ่อนะครับ เหมือนกับบ้านเราเคยสบายอ่ะแล้วตอนหลังคงลำบากแล้วก็ย้ายมาอยากให้ลูกได้เรียนหนังสือประมาณนั้นนะครับ
ครับ ครับ ตอนนั้นพี่เล็กอายุอะไหรตอนที่แปดขวบ
ประมาณแปดขวบ
ก็แสดงว่าย้ายมาก็คือมาเรียนที่กรุงเทพเลย
เรียนก็เป็นเป็นเด็กที่นี่ไปตั้งแต่นั้นเลยผมไม่รู้จักที่โน่นนะครับตอนนี้ไม่รู้จักใครไม่รู้อะไร
กรุงเทพที่แรกที่พี่มาอยู่คือแถวละแวก
ก็บ้านช่างหล่อบ้านช่างหล่อบางกอกน้อยนี่นะครับ
อื
ก็ตั้งแต่เด็กตั้งแต่ยังไม่มีสะพานปิ่นเกล้าไม่มีสะพานอะไรแต่เป็นป่า
ม ก็เข้ามาทั้งครอบครัวเลยก็เท่ากับว่าพี่มีพ่อมีแม่แล้วก็มีพี่น้อง
ครับ พี่น้องหกคนครับ
ครับก็มาหมดเลยพี่
หมดเขาย้ายมาหมดเลย
อืม
ก็มาอยู่ที่นี่แล้วก็มาเรียนหนังสือตั้งแต่เด็ก
แล้วการศึกษาพี่จบถึงขนาด
พี่จบ ปริญญาตรี
ปริญญาตรีแต่เห็นว่าก่อนจบปริญญาตรีนี่เส้นทางพี่นี่มันไม่ได้โรยด้วยกลีบดอกไม้คือพี่ผ่านความเป็นความตายในการโดนยิงโดนอะไรมาแล้วเล่าให้ผมฟังหน่อยพี่ช่วงนั้นเป็นเป็นช่วงเรียนตอนไหน
ก็อย่างนี้ก่อนนะครับถ้าน้องๆหรือเยาวชนที่ดูอยู่นะครับหรือว่าใครที่จะเอาอย่างหรือเลียนแบบมันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรนะครับและปกติเองผมไม่ค่อยบอกเรื่องพวกนี้กับใครแล้วก็ไม่อยากให้ใครและแต่ได้ฟังเรื่องพวกนี้แต่น้องโค้กนี่แบบน้องก็ให้ความรักผมนะครับผมก็ให้ความรักน้องเลยก็เลยให้ข้อมูลบางส่วนแต่อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะไม่อยากจะลงลึกไปในสิ่งที่มันไม่เหมาะไม่ควรมากนักสิ่งสำคัญคือไม่อยากให้น้องๆหรือเยาวชน
ครับ
เอาเยี่ยงอย่างเพราะเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะก็ผมเรียนประถมที่โรงเรียนวัดม่วงแคบางรักประถมปีที่ห้าปห้าเมื่อก่อนมีปห้าตอนแรกเรียนทวีทาก่อนแล้วสอบตก
โอ้โหเรียนทวีทาเลยนะพี่
ครับสอบตกแล้วไปเรียนที่วัดม่วงแคถึงปเจ็ดแล้วก็มาเรียนไพศาลศิลป์เลย
เติมความสดชื่นให้คุณต้อง เค แอนด์ เอส Thailand
ก็เรียนไพศาลศิลป์ก็ต้องห้าปีครับเต็มๆแต่ก็นั่นแหละครับมันไม่ใช้ชีวิตที่ค่อนข้างจะฟุ่มเฟือยหน่อยดุดันหน่อยอะไรหน่อยก็ตอนอยู่ไพศาลศิลป์ก็เรียนอยู่มศสอง
คือไพศาลศิลป์เนี่ยในยุคนี้ไม่
ก็ ไม่มีใครรู้จักเลยครับแต่ถ้าคนรุ่นเก่านี่ก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างจะเกเรหน่อย
ไม่มีใครรู้จักใช่ไหมพี่ เป็นโรงเรียนระดับตั้งแต่
มัธยมแล้วก็ยันมสองยันมัธยมปลาย
ยัน ยันมัธยมปลายโอเคครับ
แต่ก็เป็นโรงเรียนเดียวนะครับในบ้านเราในประเทศในยุคนั้นว่าชอบทะเลาะกับโรงเรียนช่างกล
อืม
หรือช่างก่อสร้างมันมีก่อสร้างช่างกล อะไรแล้วแต่ก็มีไพศาลศิลป์นี่นะครับที่น้องๆช่างกลก็จะเกรงๆหน่อย
ครับ อืม
เพราะเราตัวโตส่วนมากก็โรงเรียนเนี่ยคุณครูก็จะรับสมัครทุกคนนะฮะไม่ไม่เว้นแม้แต่อายุเท่าไหร่คนที่ไม่มีที่เรียนก็มาเรียนที่โรงเรียนไพศาลศิลป์
หรือว่าใครที่โดนไล่ออกจากโรงเรียนอื่นก็จะมาโรงเรียนนี้
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่มันเป็นสิ่งที่ดีอย่างนึงนะครับเพราะว่าทำให้ทุกคนได้มีที่เรียน
ครับ
ไม่นั้นมันก็เคว้งไม่มีที่เรียนเป็นสิ่งที่ดี
ครับ
เพียงแต่เสียดายว่าโรงเรียนนี้ได้ปิดกิจการไปแล้วประมาณร่วม สามถึงสี่สิบ ปี
ครับ
ไพศาลศิลป์ปีแรกๆเนี่ยเราไม่รู้หรอกครับว่าโรงเรียนนี้มันเป็นโรงเรียนยังไง
ครับ
เพราะผมไม่มีที่เรียนพี่สาวก็พาไปฝากเพราะว่าโรงเรียนก็เปิดเทอมแล้วโรงเรียนไหนก็ไม่ไม่รับละก็มาฝากเรียนไพศาลศิลป์เข้าไปสมัครวันแรกก็ตกใจเห็นโรงเรียนมันแบบมันเก่าแล้วมันเอียงเอียง
ครับ ครับ อืม
มันจะเรียนยังไงวะเรียน
ตึกเรียนเอียงด้วย
เอียงครับเป็นเป็นเรือนไม้เอียงเอียงแล้วก็เราก็ไม่รู้ความเป็นมาว่าโรงเรียนไพศาลศิลป์เนี่ยเขาเกเรหรืออะไรผมไม่รู้เรื่อง
ครับ
ไปโรงเรียนก็บางทีนั่งรถเมล์ก็โดนเตะ
หืม
ก็ยังแล้วก็นั่งงงนะครับ
ครับ
ไม่รู้จะทะเลาะเขาเรื่องอะไรแล้วไม่รู้จะสู้เขาเรื่องอะไร
คือเตะปุ๊บเนี่ยใจนี่อยากจะถามไหมพี่มึงเตะกูเรื่องอะไร
อยากจะถาม แต่ถามไม่ทันครับตอนนั้น มาเยอะเหลือเกินมันเตะก็ใหญ่เลยผมก็ยังนั่งงงๆอยู่นะจนลงรถอ่ะ
ครับ ครับ
ว่าเตะเราเรื่องอะไรวะ
อืม
โดนอยู่เรื่อยอ่ะแต่ก็ไม่ได้คิดที่จะอะไร
อืม
เพราะนั้นบ่อยๆครับมันก็รู้สึกว่ามันไม่ไม่ได้แล้วก็เลยกลายเป็นมาก็เอาเขาคืนมาย้อนกลับประมาณนั้นเตะเราเรื่องอะไรหรืออย่างหนึ่งเราไม่ได้รู้จักกับเขาไม่เคยไปอะไรกับเขาแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าพื้นฐานของโรงเรียนนั้นมันเป็นยังไงพอเราออกจากทวีทาพิเศษมาเนี่ยโรงเรียนเขาเรียบร้อยแล้วก็มาเข้าโรงเรียนนี้เลยแล้วก็เข้าเพราะด้วยเหตุผลว่าไม่มีที่เรียนเหมือนกับไปเรียนเพื่อจะให้ผ่านไปก่อนแล้วก็มาเจอเหตุการณ์อย่างนั้นคราวนี้มันก็เลยเกิดแรงสะท้อนมันก็มากกว่าที่เขาทำเราประมาณนั้น
ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเนี่ยคือพี่ทำยังไงบ้างครับพี่เปลี่ยนสไตล์ตัวเองยังไงฮะ
เจอเจอเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น เปลี่ยนไปโดยแบบข้ามวันเลย
อืมข้ามวันเลยเหรอแสดงว่าหลังจากอีกวันหนึ่งที่พี่บอกว่าต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเนี่ยพวกที่เคยทำพี่ฟรีๆนี่คือว่าโดนพี่ทอนคืนหมดเลย
คือเราเจอเมื่อไหร่ก็ต้องเมื่อนั้นก็เลย
ครับ
แล้วเราก็ไปก่อนใส่ก่อนแล้วก็มันก็หนักขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันทุกวันจนคนเขาก็ลือกันในโรงเรียนว่าผมมาเข้าโรงเรียนบางทีก็เลือด <laughs> เต็มตัว
เลือดอาบเข้าโรงเรียนไปเลยโอ้โห
บางทีก็ บางทีก็ปากแตกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คนก็งงว่าคนนี้เป็นใครวะอะไรประมาณนี้
อืมอันนี้คือปีแรกนะพี่แล้วมีพรรคมีพวกมีแก๊งยังฮะพี่ตอนนั้น
ครับ ยังฮะยังตอนนั้นคนเดียว
พี่เดินคนเดียวเลยเหรอ
ครับ
แล้วมีอาวุธเป็นอะไรตอนนั้น
ตอนนั้นยังครับยังยังไม่มีอะไรเลยยังเป็นกระถือกระเป๋าจาขอบใบหนึ่งอยู่นะครับพอตอนหลังก็เริ่มและเริ่มเริ่มจะมีอาวุธบ้างอะไรพออยู่มสองก็เริ่มเป็นอาวุธหนักไปเรื่อย
ครับ อืม อาวุธหนักในที่นี้ของพี่คือ
ๆก็เป็นพกเป็นปืน
แล้วพี่เอามาจากไหนอะพี่ขอโทษที
เราก็อยู่ในในซอยนะครับแล้วก็สังคมก็พอเราพลิกตัวเองมันก็ไปอยู่ในสังคมอีกสังคมละ
ครับ
ค่อนข้างจะออกแนวเกเรแนวบู๊หน่อยละมันก็หาของพวกนี้ไม่ยากใจเราค่อนข้างจะสู้อ่ะ
ครับ
ใจสู้ด้วย
แล้วก็บอกประจำตัวนี่พกอะไรพี่
เป็นลูกลูกซองครับลูกซอง
ลูกซอง
ลูกซองแฝด
พี่เดี๋ยวก่อนนะลูกซองแสดลูกซองแฝดมันยาวใช่ไหม
ตัดฮะคือ
เพราะว่าพี่ใส่กางเกงขาสั้นนะ
ใช่ครับ
แต่พี่ทำไงอะ
บางทีมันก็โผล่นะ
เออ
นิดนึงแต่บางทีก็พยายามดันขึ้นไปสูง
คือลูกซองยาวเนี่ยพี่เอามา modify ในการตัดสั้นก่อน
คือต้องตัดคือลูกซองเนี่ยบางทีลำกล้องมันยาวนะครับยาวตัดให้เหลือนิดเดียวประมาณสักขนาดนี้และด้ามอยู่ตรงนี้เหน็บแล้วมันก็จะประมาณนี้
ครับพี่ ครับเพื่อให้เหน็บได้
อืม
แต่ถามหน่อยพี่มันไม่เสียสมดุลนะพี่ในในอาวุธปืนที่เราทำมายาวๆแล้ว
เอาถ้าระยะไกลระยะไกลผมว่ามันคงไม่แม่นนะฮะ
ครับ
แต่ระยะใกล้ๆนี่เขาก็ไม่น่าเหลือ
ครับอ่ะทีนี้มีเพื่อนคู่ใจแล้ว
ครับ
แล้วมีพรรคพวก
ก็พอ
มีกลุ่มมีแก๊งยังครับ
พอเราเป็นอย่างที่ที่เป็นนะฮะมันก็เริ่มมีพรรคพวกเริ่มมีเพื่อนๆมาเข้าในกลุ่มแล้ว
ครับ อืม
เริ่มจะกลายเป็นหัวหน้ากลุ่มไปแล้วเป็นไหนใครก็ไปด้วยแล้ว
ทีนี้ ครับ
แล้วพอใครมีอะไรในโรงเรียนโดนอะไรมาก็มาหาเล็กก่อนมาหาเล็กก่อน
อืม
ว่าเล็กจะเอาไง
ครับ
เอาก็ตรงๆว่าติดให้ทุกเรื่อง
มีเหตุการณ์ใหญ่ๆไหมพี่ไพศาล
ก็มีแต่เรื่องยิงอะไรก็
ครับ
ผมโดนบ้างเขาโดนบ้างอะไรเงี้ย
เห็นบอกว่าแลกกันแบบนัดต่อนัดไฟกันยิงกันแบบตัวต่อตัวเลยพี่
ก็
ขอเล่าสักเหตุการณ์ได้ไหมพี่
ก็จ่อยิงกันนะคนละทีสองที
ไอตอนที่เราเรียนอยู่ไพศาลนะ
ครับ
ตอนนั้นปีอะไรครับพี่
มมปลายแล้ว
ขึ้นม.ปลายแล้วเกิดเหตุการณ์นี้
ครับ
มันเกิดขึ้นจากตัวพี่เองหรือจากพรรคพวกในกลุ่ม
คือผมจะเป็นคนรักโรงเรียนแล้วก็รักพวกทุกคนในกลุ่มมีคนเขามาเขาสมัยก่อนเขาเรียกตบเลตบเลหมายถึงว่าตบเลแบน
ตบเลแบน
ใช้เกี่ยวตบเลแบนคนที่มาเรียนในโรงเรียนไพศาลศิลป์เนี่ยเขาก็คงเป็นคนมีชื่อเสียงในที่อื่นมาเหมือนกันเข้ามาเรียนในโรงเรียนแต่มาตบเลคนในโรงเรียนและตอนนั้นผมเป็นประธานนักเรียน
อ๋อพี่ได้เป็นประธานนักเรียนแล้วด้วย
ครับเขาตบเล
จากความเกเรหรือจากความดี <laughs> ขออนุญาตถาม
เกเมื่อก่อนเกไม่ไม่ครับไม่มีการเลือกคือเอกฉันท์ทั้งโรงเรียนทั้งครู
เอกฉันท์พี่ อืม
บอกว่าขอเล็กซ่า
ครับ
เป็นประธานเพราะว่าสามารถนำเขาได้ประมาณนั้น
คือตอนนั้นเป็นมีฉายาแล้วด้วยจากเล็กธรรมดากลายเป็น
เล็กซ่าเขาเขาเขาก็มองว่าเราซ่าเหลือเกินนะเอาทุกอย่างเลยประมาณนั้นนะไม่ยุ่งอย่างเดียวคือ
เล็กซ่า ครับ
ไม่ยุ่งเลยไม่ยุ่งเลย
ครับ อ่ะพี่อันนี้มาเรื่องนี้ต่อแล้วคนนั้นยังไงต่อ
ก็เขาตบเลยคนถูกตบเนี่ยมาบอกผมมาถึงตบเลยในที่นี้ไม่ใช่ทำร้ายนะฮะก็เรียกตบเลยก็เรียก
ก็คือเอาแว่นเลแบนไป
ผมก็ถามว่าใครเขาก็ชี้ไปผมก็เดินเข้าไปแล้วก็ตบตบยิงตบแบบฟันโยกเลย
อ่ะอันนี้คือตบจริงนะน้องตบแบบฟันโยกเขาไม่เรียก
เลือดตกปาก ผมบอกคืนเขาในโรงเรียนทำอย่างนี้ไม่ได้เขาก็มองผมแล้วก็เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาผมก็เลยบอกว่าถ้าจำได้เท่าที่จำได้นะครับมาเร็วๆหน่อยเดี๋ยวจะไม่มีเวลา
อืม
ประมาณนั้นนะ
ครับ
เดี๋ยวต้องธุระหนึ่งรีบมาเลยเขาก็ไปหายไปแต่มาเร็วจริงแป๊บเดียวประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงไม่เกิน
ครับ
มาถึงเขาก็มายืนหน้าโรงเรียนโรงเรียนจะเป็นเป็นเป็นรั้วเหล็กครับตะข่ายเหล็กซึ่งสามารถยืนคุยกันได้
อืมแล้วก็มีรั้วกั้น
ไม่ตะตะแกรงตะแกรงเหล็กเรียกตะแกรงเหล็กกันเขายืนคุยกับผมแต่ข้างเนี่ยมันเป็นเสาคนยิงเนี่ยเขาจะซุ่มอยู่ตรงตรงนี้พอระหว่างคุยเนี่ยเขาจะขอโทษผมว่าเขาไม่น่าทำอย่างนี้เลยแล้วเขาก็หลบปุ๊บคนที่เข้ามาสวมยิงหน้าอก
ครับ ยิงลอดตะข่ายมา
นัดแรกมันมันไม่รอดอะถึงได้รอดถึงวันนี้
ถูกไหมครับพี่คือคือก็คือทะลุตะข่ายมา
ไม่จะรู้ฮะนัดแรกมันติดอยู่ตรงตะข่าย
อ๋อติดตรงตะข่าย
ผมก็รู้แล้วผมโดนแล้ว
ครับ
ก็เหมือนกับสัญชาตญาณเราเหมือนกับถอยหลังมาก้าวหนึ่งอะแต่ช่วงนั้นเราก็ดึงขึ้นมาเหมือนกัน
อืม ครับ
ดึงขึ้นมาพอดีแล้วไอ้ไอ้ไอ้นัดที่สองที่สามเนี่ยมันเหมือนกับประจวบกันอะ
ครับ
เขาก็ตึงตึงเราก็กระโจนเข้าไปใส่ตึงตึงแล้วผมก็รู้สึกว่าจะทรุด
อืม
ร่วงกันทรุดเข่าทรุดเลย
ครับ
แต่ก็หล่นอยู่ตรงนั้น
ครับ
แล้วก็ผมก็ตาลายๆเหมือนกันนะก็หัวทิ่มเหมือนกันแล้วก็ไปเจออีกทีก็โรงพยาบาล
อืมไปมีสติฟื้นมาอีกทีคือเจอกันแล้วที่โรงพยาบาล
คือไปโรงพยาบาลเนี่ยครับตอนนั้นไส้ผมไหลละไส้ไหลแล้วก็ผมเอานิ้วเนี่ยแหย่ไปผมจำได้คือนิ้วแหย่ในรูปืนนะฮะ
ครับ
ยัดเข้าไปเลย
อืม
พอเลือดไม่ไหลมันมันเหมือนกับไขมัน
ครับ
แล้วเราได้ฟังมามากว่าถ้าเลือดไม่ไหลแล้วไม่ดีผมก็ยัดเข้าไปในรูปืนเนี่ยนิ้วเนี่ยแทงเข้าไป
อืม
ไอ้ความเจ็บตอนนั้นมันไม่เจ็บมากนะครับเพราะว่าปืนมันเจ็บกว่า
ครับ
แล้วก็ควานควานแล้วก็ดึงออกมาเลือดมันก็พุ่งออกมาตอนนั้นแล้วก็ผมก็บอกให้คนที่ส่งผมเนี่ยให้ตบผมตลอดเวลาเพราะผมจะวูบตลอด
พุ่ง ครับ
ตบให้ตบผมตบก่อนแล้วก็ให้เขาตบซ้ำตบซ้ำไปถึงโรงพยาบาลแล้วก็เขาก็รีบเข็นไปนอนไปนอนคาเพื่อรอผ่าตัดเตียงข้างๆผมหันไปดูที่ก็ยิงไปใหญ่เพราะคนที่ผมยิงไปเนี่ยมันหัวมันหายไปครึ่งหนึ่ง
หุ้ย
ตาเดิมไม่มีละตอนนั้นเขาตาย
เขาเสียชีวิต
ตายหรือไม่ผมไม่แน่ใจแต่เขาเละไปแล้ว
แต่หน้านี่คือไปหมดแล้วนะก็คือว่าลูกซองนะที่พี่
แต่ตอนหลังคือตาย เอาลูกซองเหมือนกันนะแต่ลูกซองเดียว
อืม
ลูกซองเดียว
หน้าหายไปเลยเหรอพี่ที่พี่หันไปดูโอ้โห
ผมก็รู้สึกเจ็บนะตอนนั้นเจ็บแต่สักพักหนึ่งหมอก็มาเอาไปผ่าตัดเราก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่เหมาะไม่ควรมันไม่จำเป็นต้องมาทะเลาะกันได้ขนาดนั้นแค่เรื่องแว่นอันเดียวเดี๋ยวนี้มีเวลาคนมาหาผมนะครับคุยเรื่องทะเลาะเรื่องอะไรเนี่ยผมจะขอเลยบอกอย่าคุยคือเราฟังแล้วเราเห็นมาจน
เลยมี ครับ
มันเอียนแล้วมันเบื่อมันไม่ ไม่อยากเห็นแล้ว
ครับ
วันหนึ่งพออายุมากๆแล้วก็คิดได้แล้วก็จะรู้ว่ามันมันไม่ไม่ควร
แล้วครั้งนั้นได้เป็นคดีความของพี่เล็กไหมฮะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยมันง่ายครับ
ครับ
มันจบคดีกันง่ายรู้สึกทางพ่อคนที่นำคนยิงมาเนี่ยเคลียร์กับทางพ่อผม
ครับ
แล้วก็คดีก็หายไปเฉยๆมันมันต่างคนต่างกระทำซึ่งกันและกันแต่เพียงแต่ว่าถ้าถ้าถ้าในสิ่งที่กฎหมายเนี่ยเราถ้าเรามานึกถึงวันนี้ เราน่าจะเป็นฝ่ายได้เปรียบมากกว่าเพราะเราอยู่ใน
ครับ
ในส่วนของอาคารใช่ไหมครับ
ครับและอีกอย่างเขาเป็นคนที่ยิงเรามาก่อนใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ แต่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะสูญเสียมากกว่าเรา
ครับถือว่าพี่ดวงแข็ง
เอ่อครั้ง
พี่ก็อาจจะเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำ
ผมเคยไปครั้งสุดท้ายไปที่โรงเรียนไปตอนที่โรงเรียนยุบแล้วเมื่อไม่นานเนี่ย
ครับ
เพราะนั้นผมไปไปเห็นโอ้ยังแบบนึกเลยว่าเนี่ยช่วยชีวิตผมเขาเป็นลวดตะข่ายแท้ๆเป็นไฟสี่เหลี่ยมนี้
ครับพี่
ไปนัดแรกไปไปจุบอยู่ตรงเนี้ย
อืม
ถ้านัดแรกผ่านมาก่อนเราโดนหน้าอกใช่ไหมครับ
ครับพี่
เราก็คงจะทรุดไปเลยก็คงจะไม่ลุกมาแต่พอนัดนั้นไม่โดนมาโดนนัดสองแต่ถ้าใครไปบอกว่าถูกยิงแล้วไม่เจ็บอย่าไปเชื่อนะ
แต่เหตุการณ์นั้นก็รักษาตัวแล้วก็กลับมาเรียนได้
กลับไปเรียนต่อแล้วก็
ครับ พี่ก็รักษาตัวอยู่ช่วงนั้น
นอนโรงพยาบาลหลายนานครับ
ถูกไหมครับ ครับ
เพราะว่าผ่าตัดสองรอบรอบแรกมันมันเหมือนกับแผลอักเสบ
ครับอันนั้นคือประวัติในการที่เรียนโรงเรียนไพศาลแล้วแล้วก็จบใช่ไหมพี่
ครับ จบ
แล้วมีเหตุการณ์ปะทะกับพวกขายาวเด็กช่างอะไรเงี้ยมีไหมพี่ช่วงเรียนไพศาล
เอาว่า ไม่เคยแพ้
ไม่เคยแพ้เลยเหรอ
ไม่เคย ไม่เคยวิ่งแม้แต่ครั้งเดียวเกิดมาตั้งแต่เรียนไพศาลศิลป์ไม่เคยหันหลังแล้ววิ่งแม้แต่ครั้งเดียว
แล้วโรงเรียนเรานี่เวลามีคอนเสิร์ตมีอะไรนี่เราไปเฮลโชว์ทงโชว์เสื้อโชว์ช็อป
ไปมาหมดนะครับไปถ้าผมไปเองเนี่ยจะมีไปทั้งโรงเรียน
ครับ
นักเรียนเรามีประมาณแค่ สามสี่ร้อย คนแต่ก็ไปหมดถ้าผมไม่ไปก็จะไม่ค่อยมีไปใครไปแต่บางทีถ้าเช้าขึ้นมาเนี่ยเข้าโรงเรียนปั๊บเนี่ยเราจะบอกแล้ววันนี้ช่างคนนี้เขาจัดคอนเสิร์ตนะ
ครับ
ถ้าผมบอกว่าผมไปไปบอกทุกคนเดี๋ยววันนั้นจะอยู่กันหมดแล้วไปกันหมด พูดยังไงสมัยนั้นใครก็สู้เรายาก
อย่างนั้นเลยเหรอพี่
ยากครับ
พอแสดงว่าเอ่อสามร้อยกว่าคนเนี่ยคือมาในรูปแบบแบบเลือดนักสู้เลือดนักรบกันทั้งนั้นเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ สามร้อยกว่าคนเนี่ยมันก็หัวโจกแต่ละชุมชนทุกคน
อ
ที่เข้ามาเรียืน
ม
อย่างคนอยู่มหาชัยก็หัวโจกตรงมหาชัย
ครับ
คนอยู่ซอยนี้หัวโจกซอยนี้แล้วไปเจอกับนักเรียนที่เขาอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายนั้นบางทีเป็นน้องของฝ่ายนี้
อืมเข้าใจครับพี่
บางทีเป็น คนที่อยู่ในซอยเดียวกับฝ่ายนี้
ครับ
ซึ่งฝ่ายนี้ในสภาพในชุมชนเขาดูเหนือกว่า
ครับ
มันก็เกิดความเกรงกัน
อืม
เหมือนผมไปเรียนไพศาลศิลป์นะครับตอนแรกไพศาลศิลป์เนี่ยบางกอกน้อยมีผมเรียนคนเดียว
ครับ
ตอนหลังพอมันมีชื่อมีชื่อครับในบางกอกน้อยต้องมีถึงยี่สิบคน
อืม
ไปเรียนไพศาลศิลป์
ไปเพราะตามพี่ไป
ใช่ครับแล้วเราไปโรงเรียนปั๊บเราก็จะไปพร้อมกัน
ครับ
ไปเดี่ยวไม่ได้ไปเดี่ยวอาจจะโดนอยู่จากข้างหน้าแต่ตอนที่ก่อนปีแรกที่ผมโดนอยู่ก่อนเนี่ย
ครับ
ไม่มีใครรู้ครับ
ตอนนั้นโจทย์มีมีโจทย์แบบว่าเป็นแบบว่าจริงๆเลยนะมีกี่โรงเรียนพี่ตอนนั้นไพศาล
ทุกช่างกล
ทุกช่างกล
คือเป็นเป็นอันรู้กันเลยเขาเคยรวมเฟืองกันเขาเรียกรวมเฟืองที่สนามหลวง
ครับ
ตอนนั้นช่างกลก็รวมกับผมว่าต้องมีถึงพันกว่าถึงสองพันของเราประมาณสองร้อย
รวมกันเพื่อจะเล่นโรงเรียนเราเนี่ยนะ
นัดกันเลยครับนัด
โอ้โห
นัดดีเขาเรียกรวมเฟือง
ครับ
เราก็ประมาณทั้งสองร้อยกว่าคน
ครับพี่
ที่สนามหลวงตกน้ำตกท่ากันท่าวังหลังท่าช้างเลยนะ
ก็คือปะทะกัน
ครับ
แล้วเป็นไงพี่ผล
สู้เราไม่ได้คืนนี้เป็นการเล่าสู่แต่มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีนะ
ครับพี่
อย่างระเบิดเนี่ยของเราต้องมีถึงสองร้อยลูก
โอ้โห
แต่เป็นระเบิดพลาสติกนะระเบิดขวดระเบิดแป๊บ
ครับที่เราประดิษฐ์เอง
พี่เป็นคนทำเลย
อื้อหือ
ทำอยู่ที่ห้องน้ำโรงเรียน
ครับ
ใช้มัดใช้อะไรแล้วก็เราใช้เข่งถือกันไปคนละข้างแต่ต้องเข่งต้องหนาแน่นนะเกิดร่วงฮะ
ในเข่งเนี่ยพร้อมระเบิดเต็มเข่ง
ถ้าโยนโยนได้ตลอด
โอ้โห
คือพอฝ่ายนั้นก็ลงเขาเขาอยู่เราก็โยนเข้าไป
ครับ
ตึงตึงตึงโยนเข้าไปดังมั่งด้านมั่งอะไรก็ว่ากันไปนะแล้วแต่สูตรที่ทำออกมามันก็กระจายกันไปเขาก็โยนใส่เราแล้วก็ยิงเข้ามาผมก็อยู่ข้างหน้าไม่รู้สัญชาตญาณอะไรที่มันคิดมาตอนนั้นนะผมก็บอกทุกคนตั้งหน้ากระดานให้ดูผมคนเดียว
ครับ
คือถ้าผมถอยให้ถอยถ้าผมเดินอย่าหยุดนะเดินเข้าไปเดินเข้าไป
อืม
แล้วตอนนั้นผมจำได้ผมมันเมื่อก่อนมันมีปืน King Cobra ที่ปืนเวียดนามที่สองนัดสามนัดเยอะก็ใช้กันเยอะแล้วแต่ละคนในยุคนั้นก็เป็นลูกตำรวจก็เยอะพวกเรา
อืม
ก็ขโมยปืนพ่อกันบ้างอะไรกันบ้าง
ครับ
ก็ใส่กันตรงนั้นนะฮะก็แตกกระเจิงกันตอนหลังก็ตำรวจมานะฮะถึงได้วิ่งมาท่าช้าง
ครับ
บางคนไม่ทันกระโดดน้ำเจ้าพระยาจะว่ายข้ามฝั่ง
อืม
แต่ถ้าเจอกันข้างนอกเนี่ยถ้าเราสักสิบเขาสักสามสิบเขาสู้เราไม่ได้ด้วยความที่เราตัวใหญ่ด้วยบางคนมาเรียนเนี่ยมีลูกแล้วก็มีอย่างผู้หญิงเนี่ยจูงลูกมาโรงเรียนก็มีแต่ตอนนี้พอมานึกถึงวัยนี้เจอกันแล้วรู้สึกมีความสุขเจอน้องเจอพี่ที่เขาเรียนช่างกลช่างอะไรมันเหมือนพี่น้องกันนะส่วนมากน้องๆผมก็พวกช่างกลทั้งนั้นนะ
ครับ
อย่างตอนนี้อย่างกลุ่มน้องๆที่รักๆกันกลุ่มอาชีวะปกป้องเป็นน้องที่น่ารักทุกคน
อันนี้คือกิตติศัพท์ของพี่จนทำให้ได้ฉายานี้มาว่าคือเป็น
เล็กซ่าเล็กซ่า
อะไรขาสั้นนะพี่
เจ้าพ่อขาสั้น เพราะตอนนั้นก็ก็ในหนังมันก็สารคดีนี่มันก็บอกมาว่าเป็นเหมือนกับเจ้าพ่อขาสั้นนะครับ
ครับแต่ด้วยความพี่เหมือนจะเกเรนะเหมือนจะชอบเอ่อมีเรื่องมีราวตอนเรียนเนี่ยเหมือนจะเกเรแต่สุดท้ายแล้วการเรียนของพี่ก็ดำเนินไปควบคู่ด้วยใช่ไหมฮะเพราะถึงขนาดว่าพี่ถึงจบระดับปริญญา
ผม เรียนไพศาลศิลป์นี่ก็เอาตรงๆเลยนะครับผมไม่ค่อยได้เรียน
ครับพี่
หนังสือเนี่ยแทบจะไม่มีสักเล่มเลยเรียนอยู่ห้าปีเนี่ยมีแต่สมุด สมัยก่อนก็ใช้สมุดเหน็บกระเป๋าหลัง
อืมเท่แล้ว
อันหนึ่ง มีอยู่แค่นั้นนะครับแล้วก็พอถึงวิชาทีนึงก็สอบสอบก็เขียนเขียนตามกระดานแล้วก็ส่งนอกจากวันไหนกระทรวงเข้ามาตรวจแล้วก็เข้ม
ครับ แล้วสุดท้ายก็จบที่โรงเรียนไพศาลไพศาลศิลป์
ไพศาลศิลป์ครับมศห้ากับมศห้า
ครับแล้วหลังจากนั้นได้ไปต่อไหมพี่ได้เรียนต่อ
ยังครับยังครับตอนนั้นก็ใช้ชีวิตเที่ยวแล้วก็ไปโน่นไปนี่ฐานะทางบ้านเริ่มดีขึ้นผมได้ไปเรียนต่อที่อินเดียด้วย
ไปเรียนต่อที่อินเดีย
ครับ ที่ Fergusson College ที่ประเทศอินเดียเมืองปูนาเรียน มัธยมต่อ
คือทางบ้านส่งเราไปเรียนนะแต่เพราะอะไรทำไมเราต้องไปถึงอินเดีย
ใช่ครับ คือตอนแรกเขาจะเลือกให้ไปอเมริกาหรือไปอินเดียโดยที่มีพระท่านหนึ่งท่านอยู่ทั้งอเมริกาและอินเดีย
ครับ
ท่านบอกว่าถ้าเราไปอเมริกาเนี่ยเราต้องไปเป็นลูกจ้างเขาแต่ถ้าไปอินเดียเนี่ยเราไปเป็นเจ้านายเขา
อืม
เราก็เลือกสบายไปอินเดียแต่ไปแล้วมันก็ไม่ได้สบายอย่างที่เราคิดเลย
เป็นยังไงครับพี่
ผมรักนะผมรักอินเดียเพียงแต่ว่ามันไม่ได้หรูหราอะไรมันเหมือนเมืองป่าเนี่ยป่าแต่มีความสุขก็อยู่ที่นั่นประมาณสักสองปีก็จบ อ่า eleven standard twelve standard แล้วก็กลับมาเมืองไทยต่อใช้ชีวิตไปอย่างเงี้ยในในสังคมอะไรไปเรื่อยเปื่อยจนชื่อมันก็ค่อนข้างจะมีขึ้นมาเรื่อยๆตอนนั้นไม่ใช่เล็กซ่าเป็นเล็กเล็กเสธม
เปลี่ยนเป็น เล็กเสธม
ครับคือ
เสธมในที่นี้คือมาจาก
พลเอกธรรมรัตน์ยืนยงท่านเพิ่งเสียไปผมก็ไป ที่งานศพท่านมาเป็นผู้ชายคนเดียวนะครับเป็นนายทหารคนเดียวที่ถ้าผมจะเป็นลูกน้องใครสักคนหนึ่งก็น่าจะมีคนนี้คนเดียว ในในข้อเท็จจริงผมไม่ได้เป็นลูกน้องผมเป็นน้องแต่ถ้าใครจะอ้างว่าผมเป็นลูกน้องได้ก็มีคนนี้คนเดียวครับพลเอกธรรมรัตน์
ครับ แล้วอยู่ดีๆพี่ได้เข้าไปเป็นเอ่อในในในสายของเสธมได้ยังไงฮะจากที่
ผมมีเพื่อนนะครับเป็นตอนนั้นตีซิตี้เพื่อนรักกันเขาจะเปิดบ่อนไปหาเสธมให้เสธมเคลียร์ให้มาถึงเคลียร์หน้าเสือในการเปิดให้แล้วผมได้เจอเสธมเสธมก็เห็นผมแล้วก็บอกว่าฝันพอดีฝันว่าเขาเจอทหารเสือพระเจ้าตากขอให้ผมเนี่ยไปอยู่กับเขาได้ไหมเขาเหมือนกับคล้องกับที่เขาฝัน
ครับ
ถ้าผมเป็นลูกน้องผมไม่อยู่หรอกผมไม่เคยมีลูกพี่ผมมีแต่ลูกน้องเหมือนกันเขาก็บอกไม่ใช่ก็อยู่เป็นพี่น้องผมก็เลยตกลงอ่ะไปตั้งแต่นั้นมามันก็อยู่ในสังคมของวงการทหาร
ครับ
แถวรัชดาแถวอะไรที่เขา
ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยนอกจากเสธมแล้วมีเสคือตอนนั้น
ว่าว่ากัน ก็มีเสไอ
ครับผมผมยังทันอยู่แต่ตอนนั้นผมเป็นเด็กอยู่นะฮะ
เสสมชาติ เสไอเสสมชาติ
ครับ
นะครับแล้วก็เสธมเสแอลครับแล้วก็ประมาณนี้แหละฮะนอกนั้นก็ยังยังไม่ไม่มี
หลังจากนั้นก็พี่ก็พี่พี่เล็กก็ไปเดินกับท่านเสเสธม
ครับ ผมเรียกพี่ธมพี่ธมคนอื่นเขาเรียกนายนายแต่ผมไม่เคย
ถูกไหม ครับ ครับ
คำเดียวก็ไม่เคยเรียกนะเรียกพี่ธมพี่ธม
แล้วเขาให้เราไปทำในหน้าที่อะไรครับพี่
สมัยนั้นมันก็ สังคมมันก็ค่อนข้างจะออกในทางเดินในทางนักเลงหน่อยประมาณนั้นนะฮะ
ครับ
เป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดกันเลยแม้แต่ฉี่ยังยืนพิงกันอยู่เข้าห้องน้ำเนี่ยผมก็เป็นคนให้คนเข้าไปเคลียร์เราอยู่ในสถานะที่ไม่ใช่เป็นคนติดตาม
ครับ
เป็นเบอร์เป็นเบอร์ใหญ่คือเป็นพ่อบ้านแม่บ้านอะไรประมาณนั้น
ครับ
ใครมาพบอะไรก็ต้องถามว่าเราจะให้เข้าไหม นักเลงเก่าๆอะไรเงี้ยมาหาก็มีต้องเราก็ต้องอนุญาตหรือไม่อนุญาตแต่ถ้าในตอนนั้นถ้าใครบอกว่าผมไปไหนเหมือนเสธมไปพอชื่อมันติดเลยว่าเล็กเสธมอย่างพี่ธมเขารู้คนอื่นที่อยู่กับเสธมมาเนี่ยเขาก็จะมีชื่อของเขาแต่ไม่มีลงท้ายด้วยเสธมเหมือนค่ายมวยนะฮะค่ายทอยืนยงเสธมก็นามสกุลยืนยงผมก็รับช่วงจากเฮียกวงตลาดน้อยคือสมชายดวงสวัสดีก็เป็นเหมือนกับพี่คนหนึ่งที่ผมเคารพเราก็ผมก็เป็นหัวหน้าค่ายต่อจากจากเฮียกวงค่ายทอยืนยงนะครับ
ครับ ครับ
เข้ามาทำมวยทำอะไรต่อมีค่ายมวยค่ายอะไรในยุคนั้นสังคมเป็นอย่างนั้นเข้าสนามม้าเข้าสนามมวยมันมีแต่แย่และก็เสียหมดอะมันมีแต่หมดก็หมดไม่มองคุณค่าของเงินเพราะเราได้มาง่ายเราก็ใช้ง่ายแต่ที่ผมสบายใจและภูมิใจนะครับไม่เคยทำธุรกิจสีดำกับสีเทาแม้แต่นิดเดียวเลยแม้แต่ครั้งเดียวไม่เอาไอ้เรื่องนักเลงสังคมนักเลงลบล้าอะไรมันเป็นเรื่องของลูกผู้ชาย
ครับเพราะอะไรอะพี่เป็นมันเป็นอุดมการณ์ของเราใช่ไหมในการที่เราถามว่าเราจะเข้าไปยุ่งได้ไหมแล้วก็เหมือนเส้นทางที่พี่เล็กเดินแล้วก็รู้จักกับพวกเออผู้มีอิทธิพลอะไรเงี้ยมันสามารถที่จะเราเข้าไปยุ่งเกี่ยวได้หรือเข้าไปทำได้แต่มันเป็นเพราะอะไรเพราะอุดมการณ์ที่ที่พี่ไม่ไม่
ก็
คือเราคิดไว้อยู่แล้วว่าว่า
อย่างอย่างในกรณีโรงเรียนไพศาลศิลป์เนี่ย
ครับ
ผมเป็นประธานนักเรียนซึ่งทุกอย่างมันต้องครบเครื่องใช่ไหมต้องเล่นอะไรทุกอย่างครบเครื่องต้องเก๋ที่สุดอะไรที่สุดแต่ผมปราบพวกที่เล่น โรงเรียนมันจะมีห้องน้ำเรียงเป็นแถว หกเจ็ด ห้องนะครับคนเขาก็จะไปฉีดยาข้างในผมเดินไปเนี่ยผมเห็นปั๊บนี่ผมจัดการเอาก็ตรงๆว่าเตะหลับอยู่ในในคาเข็มอะบางทีกำลังชกชกผมไม่ไม่ยุ่งเลยผมเปล่าผมบอกอย่าให้เห็น
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับและอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ
พอลงปั๊บก็น้องที่มารับเขาก็เข้ามากอด
อืม
แล้วพูดกับผมเสียงดังฟังชัดเลยพี่มันไม่ตาย <laughs> พูดอย่างเงี้ย
อืม
ใจผมเชื่อไหมครับตอนนั้นผมฟังผมเฉยมากในใจผมดีใจนะที่ว่าเขาไม่เป็นอะไรในความรู้สึกนะครับเพราะว่ามันระหว่างทางนี่นั่งมาเนี่ยเฮ้ยเขาตั้งท้องอยู่นะ
ราสเบอร์รี่หอมหวานเข้มข้นเติมความสดชื่นให้คุณต้อง เค แอนด์ เอส Thailand